สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ต้อง มานำเสนอนะครับ สิบล่างสองสูตรนะครับ ก็ เป็นสูตรเก่านะครับที่ ไม่ทำให้ท่านผู้ชมได้ผิดหวังนะครับงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสองสูตรนี้นะครับ ชนกันที่เลขสองนะครับ ก็มา สอง หนึ่งนะครับสิบล่างนะครับ เอามาดู นะครับว่างวดนี้จะชนเลขอะไร จะชนหรือไม่หรือไม่ชนก็ว่ากันไปนะครับตามสูตรนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า สองสูตรนี้เป็นยังไงบ้างงวดนี้นะครับ ก็ สูตรเนื่องจากว่าสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับก็ลุงเนียงก็จะไม่คำนวณให้ดูนะครับ จะ บอกเฉพาะ ผลการคำนวณของแต่ละสูตรและก็มาชนกันตัวไหนนะครับส่วนวิธีการคำนวณนะครับลุงเนียงจะทำให้ดูอีก ครั้งก็ช่วงท้ายๆคลิปนะครับก็ รอดูกันนะครับ เอามาดูงวดแรกนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับผลการคำนวณได้ สาม หก แปดนะครับ สาม หก แปด สูตรที่สองได้หนึ่ง สอง สามนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสามเห็นไหมครับเลขสามนะครับ ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม เจ็ดนะครับ ชนตัวเดียวก็มาตัวเดียวนะครับ เป็นหลักสิบนะครับถ้าเข้าหลักอื่น ถือว่าหลุดนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งผลการคำนวณได้ สอง ห้า เจ็ดนะครับ สูตรที่สองผลการคำนวณได้ สาม สี่ ห้านะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขห้านะครับตัวเดียวเห็นไหมครับ เลขห้า ตัวเดียวนะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือห้า เก้านะครับ ชนตัวเดียวก็มา ตัวเดียวนะครับหลักสิบนะครับห้า งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่ง ผลการคำนวณได้เจ็ดศูนย์สองนะครับ เจ็ดศูนย์สอง สูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขศูนย์นะครับตัวเดียวนะครับเลขศูนย์ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือศูนย์ ศูนย์นะครับหลักสิบก็คือศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สูตรที่หนึ่งผลการคำนวณได้ ศูนย์ สาม ห้านะครับศูนย์ สาม ห้า สูตรที่สองได้ สาม สี่ ห้านะครับ อันนี้ที่จริงชนกันสองตัวนะครับลุงเนียงเขียนผิดนะครับ แต่ อีกตัวนะมันไม่เข้าอยู่แล้วนะครับก็คือห้าเนี่ย ก็คือห้าก็ไม่เป็นไรก็เพื่อให้เพื่อความถูกต้องนะครับ ก็ชนห้าตัวหนึ่งนะครับ ห้าด้วยตัวหนึ่งแต่ตัวที่เข้าก็คือสามนะครับที่ลุงเนียงเขียนให้ก่อนแล้วนะครับ ชนที่สามแล้วก็ห้านะครับต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม สองนะครับก็เข้าที่เลขสามนะครับหลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ ศูนย์ สาม ห้านะครับ สูตรที่สองได้ สาม สี่ ห้านะครับชนกันสองตัวอีกแล้วนะครับก็ชนที่สามแล้วก็ชนที่ห้านะครับสามกับห้า ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือสาม แปดนะครับ หลักสิบก็คือสามก็เข้าที่เลขสามนะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ หนึ่ง สี่ หกนะครับสูตรที่สองได้ ห้า หก เจ็ด นะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขหกตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัวล่างที่ออกก็คือหก หนึ่งนะครับหก หนึ่ง ก็หลักสิบก็คือหกก็เข้าตรงนะครับ ต่อมางวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งสูตรที่หนึ่งได้สองห้าเจ็ดนะครับ สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับ ต่อมา สองตัวล่างที่ออกก็คือ สองหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง หลักสิบ ก็คือสอง ตรงเพะนะครับ แสดงว่าสองสูตรนี้ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็มาตรงๆนะครับ หลักสิบ ก็เข้าที่หลักสิบนะครับ ชนตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาดู งวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่สอง เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ว่างวด งวดนี้จะได้ชนตัวไหนนะครับ มาดูนะครับ อ่ะมาดูวิธีคำนวณกันเลยนะครับ วิธีคำนวณนะครับ ใช้ หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกหลักพันสามครั้ง แล้วก็บวกหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มา บวกสามแล้วก็บวกสองนะครับ บวกสามแล้วก็บวกสอง เช่น ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ เก้า หนึ่งได้เก้า เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง สาม หนึ่งได้สามนะครับ เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบ สิบบวกสามก็ได้สามนะครับ สามบวกสาม ได้สามนะครับ สามบวกสามก็ได้หก นะครับ หกบวกสองก็ได้แปดนะครับ เอา ใช้ปากกาผิดขออภัยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับต้องเป็น สามเป็นหก เป็นแปดนะครับ ก็คือบวก สาม แล้วก็บวกสองนะครับ ทุกครั้งไปนะครับ งวดต่อมานะครับ เอาสูตรต่อมาคือสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับ ใช้หลักแสนสองครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้ง แล้วมาบวก หลักร้อย หมุนครั้งที่สี่ สามครั้งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ให้เอาผลลัพธ์มา บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งหรือเดินหน้าไปสองเก้านั่นเองนะครับ เช่น ศูนย์ สองได้ศูนย์ เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด สาม สาม เก้า เจ็ด บวก เก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ด บวกหนึ่ง ก็ได้แปด บวกหนึ่งอีกก็ได้เก้านะครับเห็นหรือยังครับตัวชนครับ ตัวชนเห็นหรือยังครับตัวชนคือ ชนที่แปดนะครับ ตัวเดียว ชนที่แปดนะครับ อ่า ชนที่แปดเดี๋ยวขอขีดดีๆหน่อย นะครับ ชน ที่แปดนะครับ นี่คือหลักสิบล่างสองสูตรชนตัวเดียวนะครับก็ชนที่แปดนะครับ ก็ท่านผู้ชมชอบหรือไม่นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเป็นงวดประจำวันที่ สอง เดือนมกราคมนะครับ สองห้าหกแปดนะครับ สองห้าหกแปด เป็นหลักสิบเอาเป็นเป็นหลัก สิบล่างนะครับอันนี้เป็นหลักสิบล่าง ถ้ามานะครับ ก็จะเป็น แปด เลขอะไรแทนค่า x นะครับ เลขตัวไหนที่จะมาแทนค่า x ก็ ต้องรอ วันที่สรุปนะครับต้องรอวันที่สรุปว่าตัวไหนจะมาแทนค่า x ตัวนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พิจารณาให้ดีก่อนนำไปลงทุนนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นเข้านะครับงวดนี้ โอกาสเข้าก็มีโอกาสหลุดก็มีเช่นเดียว นะครับเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ